ฮะ ฉันเนี่ยนะจะได้จูบกับผู้ชาย จะเป็นไปได้ไงแก ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ย ฉันยังไม่เคยมีแฟนเลย จู่ๆมันจะมีคนมาจูบ
โอ้ย ข้างหน้าเดินระวังหน่อยก็แล้วกัน
นี่คุณหรือเปล่าที่เดินมาชนฉันอะ เฮ้ยนี่จะไปไหนอะ ไอ้ไอ้คนโรคจิตไอ้บ้า เฮ้ยอะไรของเขาวะ เฮ้ย ลืมไปเลยว่ามีสัมภาษณ์ตอนบ่ายอะ โอ๊ยโอ๊ย
เชิญค่ะ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มงานกันได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อ้าว นี่เป็นรายละเอียดสินค้าที่ทางเรากำลังลงโฆษณาอยู่ค่ะ ด็อกเตอร์ Jill Advanced Serum เปลี่ยนสูตรใหม่ใช้แล้วผิวฟู จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับปีนี้อยู่ค่ะ สองขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลยค่ะ พิเศษนะคะตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ
ทราบค่ะ
สวัสดีเลยค่ะเบล
สวัสดีค่ะบอส อ๋อ นี่พนักงานใหม่ค่ะ
คุณ คุณ เส้นผมของคุณเนี่ย ดูสิหัดดูแลบุคลิกภาพตัวเองบ้าง
อ๋อ ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แค่ฉันแต่งหน้านิดเดียวนี่เขาจำฉันไม่ได้เลยเหรอ เอาเถอะ ยังไงฉันก็จะทำที่นี่ได้ไม่นานอยู่แล้ว ถ้างั้นเนี่ย ขอป่วนสักหน่อยแล้วกัน โดนแน่
คุณแอร์คะ
คะ
<laughs> โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เออแอร์
คะ
เดี๋ยวจะมีลูกค้าคนสำคัญของบริษัทเนี่ยมาคุยงาน ไปเตรียมอาหารให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ อีกอย่างนึงอะลูกค้าคนนี้เขาไม่กินเผ็ดนะ อย่าลืมนะ
โอเคค่ะ ลูกค้าไม่ชอบทานเผ็ดใช่ไหมคะ จัดให้ อู้ น้อยไป นี่เลย รอบเนี้ย คุณเสียลูกค้าแน่คุณก๊อฟ ไอ้มาเลย
ลูกค้าพอใจกับอาหารในวันนี้มากเลยนะทำให้การคุยสัญญาของเรากับลูกค้าในวันนี้เป็นไปได้ด้วยดี ผมก็เลยอยากมอบรางวัลให้กับคุณแอร์ เป็นเซรั่ม ดร.จิวที่ดาราเขาชอบใช้กัน
อ๋อแล้ว มันใช้ยังไงเหรอคะ
ใช้ง่ายมาก ถ้าคุณใช้หนึ่งปั๊มเนี่ยเหมาะกับวันธรรมดา ถ้าใช้สองปั๊มนะเหมาะกับวันที่เหนื่อยมาก และถ้าคุณใช้สามปั๊มเนี่ยสามารถมาร์กหน้านอนยาวได้ถึงเช้าเลย
อ๋อ <laughs> ขอบคุณนะคะบอส
นี่คุณทำเอกสารของลูกค้าหายได้ยังไงฮะ
มันจะเป็นไปได้ไงอะคะบอส คือตอนแรกมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะค่ะ
นี่คุณ เดี๋ยวผมกลับมาเอาเรื่องคุณแน่ เฮ้ย
บอสคะเดี๋ยวก่อนสิคะบอสช่วยขอโทษค่ะ เพราะจริงๆแล้วอะ มันอยู่นี่ค่ะ <laughs>
คุณแอร์
บอส เออบอสคะคือฉันขอโทษค่ะที่ทำเอกสารหาย บอสอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะฉันก็
ขอบคุณมากเลยนะ คุณรู้ไหมบริษัทพวกนั้นเนี่ยเป็นบริษัทมิจฉาชีพ ถ้าคุณไม่ทำเอกสารหายเนี่ยบริษัทเราแย่แน่ๆเลยเฮ้ยต่อจากนี้ไปเนี่ยผมจะเลื่อนขั้นให้คุณเป็นผู้จัดการ
อะไรนะคะ
เฮ้ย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 นี่ เฮ้ยคุณ ใจจะเป็นลมเลยเหรอ เฮ้ย แค่เป็นผู้จัดการเนี่ยถึงจะต้องสลบเลยเหรอฮะ มีดรจิวพอดีเลย มาร์กหน้าให้สักหน่อยดีกว่า เอาไปสักสามปั๊มเลย จะได้มาร์กหน้านอนยาวถึงเช้าเลยไง ตื่นมาหน้าใสแน่ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อาบน้ำแล้ว
เฮ้ย บอส บอสจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเปล่า
เปล่าอะไรก็เห็นอยู่อ่ะบอสกำลังแก้ผ้านี่ บอสจะทำให้นี่ไม่ไรกับฉันเหรอ
ไม่ใช่คือ
บอสโรคจิต
โอ้ย
ไอ้บ้า
คุณนี่
ไอ้นี่กูนะ
ใจเย็นๆก่อนโอ้
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
คุณ โอ้ยโอ้ย
ไอ้โรคจิต คอยดูนะวันนี้จะเอาคืนให้สะสมเลย
แกแกดูสิ คุณก็พาแฟนมาด้วย
เจอแน่
ไปกินข้าวกัน
โอเค
อ๋อ ที่รัก
คุณ
คุณลองจับลูกของเราสิคะวันนี้ลูกดิ้นทั้งวันเลยนะสงสัยคิดถึงคุณน่ะ
เฮ้ย
นี่เธอเธอเรียกเขาว่าที่รักเหรอ แล้วเด็กในท้องเนี่ย
ลูกของเราอะค่ะ
ฮะ นี่ น้องชายพี่ น้องจะมีเมียทั้งทีเนี่ย ทำไมไม่บอกให้พี่รู้ฮะ
ไม่ใช่พี่จู
เออ เดี๋ยวนะคะ น้องชายเหรอคะ เฮ้ย อ๋อจริงๆแล้วคือ ฉันไม่ท้องค่ะแล้วก็ ฉันไม่ได้เป็นเมียเขาด้วยค่ะ ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวจะรีบไปไหน
คุณก๊อฟ คือ ที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางอะไรกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อกี้ฉันล้อเล่นนะคะอย่าถือสากันเลยนะคะมา
นี่ ไม่เคยบาดหมางนะหรอ
เออคือฉันนึกขึ้นได้ว่าจะมีธุระค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ครั้งที่แล้วเนี่ย เรายังไม่ถึงไหนกันเลยนะ
นี่คุณอย่านะ
ผมรู้นะ ว่าคุณเป็นคนกวนตีนเข้าใจยากอะ แต่ผมชอบคุณมาก เข้าใจไหม
แอร์ก็รู้ว่าก๊อฟชอบกินไข่เจียวกรอบๆอ่ะต้องให้พูดกี่รอบเนี่ย
ก๊อฟ นี่ขนาดเรายังไม่แต่งงานกันนะ ก๊อฟยังเรื่องมากขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าพูดมากได้ไหมเดี๋ยวก็ไม่กินเลย
แอร์จากกูไปตั้งหลายปีแล้ว แต่ทำไมกูยังรู้สึกว่า แอร์เขายังอยู่กับกูตลอดเวลาวะ
กูว่าช่วงเนี้ยมึงเกิดภาพหลอนบ่อยนะเว้ย แอร์เขาจากเราไปนานแล้วนะแต่ทำไมมึงเอาแต่คิดถึงแอร์เขาวะหึ
นี่ มากินข้าวไม่เห็นชวนแอร์มาเลย แล้วนี่ เรื่องงานแต่งจัดการไปถึงไหนละ
ใช่ ใกล้จะงานแต่งแล้วแล้ว จะเป็นเรื่องจริงก็ดีอะดิ
บ่นอะไรของก๊อฟเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องจริงดิก็ แอร์ก็ยืนอยู่นี่ไง
งั้นเรารีบกลับบ้านกันนะ
เช็คบิลด้วยครับ แอร์
พอได้แล้วก๊อฟ อยู่ความเป็นจริงหน่อยดิเฮ้ย แอร์เขาไม่อยู่กับเราแล้ว
ไม่จริงอ่ะมึงไม่เชื่อดูนี่
ไอ้ก๊อฟดูก็รู้ว่ารูปเนี้ยมึงใช้ เอ ไอ แต่งขึ้นเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะเลิกหลอกตัวเองสักทีวะฮะ แอร์เขาจากเราไปเป็นปีๆแล้ว มันก็เหมือนนาฬิกาที่มึงใส่อยู่อะ มึงเห็นปะล่ะ ว่ามันไม่มีทางเดินกลับหลังอะ เฮ้ย
แสดงว่า ถ้ากูสามารถหมุนเข็มนาฬิกาได้ กูก็สามารถย้อนไปแก้ไขเรื่องราวกูกับแอร์ได้ดิ กูอยากมีโอกาสวะ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟไอ้ไอ้ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ระวัง
ตอนนี้ก็มีทุกอย่างนะแอร์ เรามาใช้ชีวิตที่มีความสุขกันเถอะ เออ แอร์คือก๊อฟ เออ
ก๊อฟต้องพูดว่าก๊อฟขอโทษนะ ก๊อฟผิดไปแล้ว ให้โอกาสก๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะ
ก๊อฟคงคิดไปเองอีกแล้วสินะ
เปล่า ครั้งนี้เป็นความจริงต่างหาก
ก๊อฟซื้อของให้แอร์เพียบเลยนะ
โห ก๊อฟซื้อของมาเยอะขนาดเนี้ยแม่แอร์ต้องยอมให้เราสองคนแต่งงานกันแน่เลยอะ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยไหมก๊อฟอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวแอร์ทำให้กิน
อยากกินข้าวไข่เจียว แต่ขอกรอบๆนะ
อืมได้ <laughs> เป็นไรเปล่า
เมื่อกี้ ก็ยังโทรหาแอร์ไม่ติดเลยนะ
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย
ก๊อฟ ก๊อฟดูผู้ชายคนนั้นดิ เขาดูน่าสงสาร
เขาก็ดูรวยนะทำไมมานั่งเสียอกเสียใจอะไรคนเดียวแบบนี้ แอร์คิดว่าอีกหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ปะ
คิดบ้าอะไรของก๊อฟเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงอ่ะ ไปกลับบ้านกันเถอะ
มาทิ้ง